สวัสดีจ้า วันนี้มาเฮ็ดงานเลยมานั่งพัก นั่งพักมื้อนี้บรรยากาศดีดีจ้ะ นั่งพักนั่งเศร้าเนาะจ้ะสิมาเว้า เอ็ม พี เอ็ม พี สอง เมียฝรั่ง ที่ได้มาอยู่สวีเดนเนาะจ้ะเนาะ ชีวิตของเจ้าของนี่เองนี่แหละจ้ะ มาสวีเดนนั่นพศ ศูนย์เจ็ดแม่จ้ะพศสวีเดนศูนย์เจ็ด พอตมามาอยู่เนาะกับพ่อใหญ่เก่า พ่อใหญ่บ่แม่นว่าสิมีผัวเดียวเด้อจ้ะ สิบอกไว้ ฝรั่งบางคนก็งี่เง่าบางคนน่ะที่แรกมันก็ดีดีกับเฮาเนาะจ้ะเนาะ พอเฮามาอยู่บ้านเมียงเขา พอเฮามาอยู่บ้านเมียงเขา แล้วบัดนี้อันอ้าวเฮาอยู่ซื่อๆก็บ่ได้เด้ลูกเต้าเฮาก็มานำแม่นบ่ล่ะจ้ะ เงินก็บ่แม่นว่าเขาสิให้ เขาเลี้ยงเฮาได้อยู่เลี้ยงแต่โตเฮาแต่ว่าลูกเต้า ครอบครัวเฮาพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางบ้าน สิบ่มีให้เลยพ่อใหญ่ที่ข้อยอยู่นำก่อนนั้น เพิ่นเป็นคน เป็นคนจั่งใดล่ะขี้เหนียวมักได้แหม อันนี้ก็เลยอั่น มาตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยศูนย์เจ็ดนะจ๊ะเนาะ ศูนย์เจ็ด พอมาได้สามเดือนก็ไปโรงเรียนเอสโซฟี ไปเรียนเนาะ ไปเรียนโรงเรียนเอสโซฟี วันนี้พอไปเรียนแล้ว เรียนแค่สามเดือน พอเข้าโรงเรียนแล้วหยังแล้วป้ากูสิมาอยู่จั่งซี้อันเงินทองกูก็บ่มี อัน ทางบ้านกูก็เดือดร้อนคือกัน เฮามาหาเฮามาได้ผัวฝรั่งเฮาก็หวังเพิ่งพาอาศัยเขาช่วยเหลือเฮาแน่เนาะแม่ก็ป่วยแน่หยังแน่ แม่ก็ป่วยออดๆแอดๆเด้ บัดนี้น้องชายอยู่บ้านที่เคยอันนี่ก็ ไปออกรถมาก็บ่ บ่นี่ก็มาโยนให้พี่อีก พี่ก็ต้องจำเป็นก็ต้องเออซอยพอดียังมีน้องอีกคนหนึ่งที่เขาเฮ็ดงาน โรงงานเนาะจ้ะเนาะเขาก็เลยซอยเฮาอยู่พี่เฮาก็ต้องดิ้นรน เว้ากับผัว เว้ากับอันพ่อใหญ่เก่านั้น เว้าได้จั่งใดได้เขาก็บ่อือนอเขาก็มีแต่เออเออเออแต่เขาบ่เฮ็ด เขาบ่เฮ็ดตามที่เฮาอันนี้ตั้งแต่กี้ภาษาสวีเดนก็บ่เก่ง เว้าแต่ภาษาอัน อังกฤษใส่กันเนาะจ้ะ อืมจนน้องชายไปแล่นนั่นยาอิหยังก็บ่รู้เขาขาดทุนขาดหยังเขาเอาใบนาไปจำเอาหน้าเอาใบนาไปจำบัดนี้เขาก็สิมายึดนาตายละบัดนี้น้องก็บ่มีเงินนาก็นาท่งเดียว พ่อแม่เพิ่นนั่นมีนาท่งเดียวเนาะจ้ะเนาะ แม่ก็แฮงแต่ป่วยหนักเด้จ้ะ แม่ก็แฮงแต่ป่วยหนักเป็นไปทั่วทีปเอาโลดจักสิยั่งบ่ยั่งอีก ทางนี้ก็จักว่าจั่งใดผัวก็บ่ซอยบ่หยัง ก็เลยออกไปหาเฮ็ดงานนำเขาเจ้า ตอนนั้นอัน เคยเห็นต้นกอนมาจากต้นคริสต์มาสแหม นั่นล่ะก็เลยไปหาสมัครเฮ็ดนำเขาเจ้า โอ้เฮ็ดงานเดือนหนึ่งได้สามหมื่นได้สามหมื่นโคน หลังจากอันภาษีแล้วเนาะเขาสิมีอัน เขาสิมีหลังจากเขาจ้างเราแล้วเขาสิมีอัน เอ็กซ์ตร้าอีหยังให้เฮาน่ะพิเศษให้เฮาเฮ็ดเอาได้จักถงเท่านั้นเท่านี้เท่านี้เธอเฮ็ดหลายเธอก็ได้เงินหลายจั่งซี้แหม ก็สู้เอาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสู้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 จนว่า อันคานได้คานเฮ็ดเอาได้จ้ะ อันถอนต้นไม้เนาะถอนต้นกอนต้นที่เขาเฮ็ดคริสต์มาสแหมจ้ะเขาสิเอาไปปลูกเนาะ ถุงหนึ่งเขาสิเฮ็ดเป็นกำเป็นกำเป็นกำกำละ กำละอันสิบสิบต้นสิบต้น มันสิคือกันกับที่ว่าอัน เฮาดำนาแหมจ้ะ เฮาดำนาเนาะเฮ็ดเป็นมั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 ดอืม ถุงหนึ่งเขาสิให้เฮ็ดสิบห้ามัดในถุงถุงถุงกระสอบนั่นน่ะ ถุงละสิบสิบต้นสิบต้นสิบต้น เฮ็ดเนาะจ้ะเฮ็ดอยู่ประมาณสองเดือน อืมโรงเรียนก็บ่ได้ไปดอกตอนนั้น พอไปสมัครโรงเรียนไว้ก็เลยว่าเออบ่มีเงินก็เลยเดาะไว้ก็เลยไปเฮ็ดงานนำเขาเจ้า ตอนนั้นคนไทยก็เฮ็ดหลายหลายทั้งคนไทยทั้งคนโปแลนด์ อันนี้ก็เฮ็ด ตัวนั้นได้สองเดือน บัดนี้งานมันก็เบิดเนาะจ้ะ งานมันก็เบิดมันก็หนาเข้ามา มาหน้าร้อนแหมบัดนี้มันก็เข้ามาหน้าหนาวหิมะตก เฮ็ดจั่งใดน้อสิมีงานเฮ็ดน้อว่าก็เลยไปสมัครงานนั่น อี เอส เอส นะจ๊ะเนาะก็สิเป็น คนสำรองของเขาเจ้าเนาะที่ว่า เฮ็ดงานที่ว่าเขาเอิ้นว่าอิหยังล่ะ วิคอเรียแหมจ้ะอยู่อั่นสวีเดนเนาะเป็นคนสำรองยามเขาอยากเอิ้นเขาก็เอิ้นยามเขาอยาก นี่ก็เลยไปเรียนนำเฮ็ดงานนำยามว่างมื้อใดไปเฮ็ดงานก็บ่ บ่ไปเรียนมื้อใดไปเรียนก็ บ่มีงานก็ไปเรียน เฮ็ดจนว่าฮอดหน้าร้อนแหมจ้ะ เฮ็ดจนว่าฮอดหน้าร้อน พอหน้าร้อนมาก็บัดนี้ก็อั่น อี เอส เอส น่ะเขามีงานอั่นตู้ städning โรงเรียนปิดแหม ช่วงคือคือหน้านี้ล่ะจ้ะ ใกล้โรงเรียนสิปิดนี่เขาสิมีแบบว่าตู้ städning มีนั่นมีนี่ เออก็เลยเฮ็ดอันนั้นล่ะมันมีอยู่สามเดือน ก็ได้เฮ็ดงานซุมื้อซุมื้อเดะบัดนี้ อ้าวเบิดงานนั่นสามเดือนแล้วสิไปเฮ็ดอิหยังน้อบัดนี้ก็เลยมาคิดเดะบัดนี้ สิไปโรงเรียนคืนเจ้าของก็สิบ่มีเงินใช้หนี้ให้แม่ย้านใบนามันถูกยึด ก็เลยเป็นว่าไปสมัคร ไปสมัครอีกอีกอันหนึ่งบริษัทหนึ่งคืออาริยันพุส อันนั้นไปสมัครแล้วบัดนี้ อั่น โอ้หัวหน้าเพิ่นก็ใจดีใจดีพอไปสมัครเออเพิ่นก็เอิ้นไปสัมภาษณ์ก็เว้าภาษาอั่นเว้าภาษาอังกฤษเนาะจ้ะอังกฤษปนสแวนก็ว่าอ่านหนังสือบ่ออกอิหยังบ่ออกปานใดกำลังมาใหม่นำบัดนี้เพิ่นก็เลยให้งานเฮ็ดแหมจ้ะก็เขาก็เลยยกเป็น fast ให้แปดชั่วโมงเลยบัดนี้ป๊าดดีใจว่าซั่นได้งานประจำเนาะจ้ะเนาะดีใจว่าซั่นมึงเด้อบัดนี้ผัวกูสิบ่ได้อั่นเพิ่งพาอาศัยมึงแล้วว่าเมื่อใดก็ว่าแตะกันบัดนี้หิมะตกย้อยย้อยย้อยก็ไปเฮ็ดงานสองบริษัทเนาะจ้ะ อี เอส เอส กับอันนี้เวลามันบ่ตรงกันเข้าบ้านก็สองทุ่มสามทุ่มด้วยที่ความบ่รู้ก็บ่ได้เสียค่าภาษีอั่นเฮ็ดงานสองบริษัทว่าเงินมันหลายก็บ่ได้เสียภาษีหลายแหมจ้ะบาดบัดเงินออกมาภาษีย้อนหลังพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหงายตึบเลยผัวก็บ่ว่าจั่งใดอิหยังก็บ่ว่าจั่งใดเขาปล่อยเราตามสอันนี้โลดอิหยังก็อยู่นำเราเบิดก็เลย เออ ก็ได้มาเสียภาษีย้อนหลัง เออ มี fast อันของอันนี้แล้วสิเอา อี เอส เอส ออกก็นะมันบ่มี fast มันแค่เป็นตัวสำรองเขาเจ้าเนาะจ้ะอืมคลิปนี้ก็ยาวเนาะจ้ะ เอ็ม พี สอง เดี๋ยวสิเว้าประวัติเจ้าของนี่ยาวกว่านี้เด้อจ้ะเด้อส่ำละครเรื่องหนึ่งเลยกับฝรั่ง มันคักอีหลีฝรั่งเนี่ยมันคักอีหลีมันหัวหมอนำจ้ะก็สิอันนี้ก็คือ เอ็ม พี สอง เนาะจ้ะเนาะว่างเดี๋ยวสิมาเว้าอีก เวลามันหลายสิไปเฮ็ดงานต่อจ้ะสวัสดีจ้าบ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าจ้า